จ้ากำลังสนุกสนุกต่อเลยจ้ะ
โมเปิดเพลงด้วย
โลกา ขอโทษครับ
เดี๋ยวหนูจะขึ้นมาลัยออนไลน์แล้วนะคะ
คุณครับมา แหมทั้งแหวนเอ่ยทั้งอะไรเอ่ยคุณแม่อย่าเดินแถวหน้าบ้านหนูนะ หมดตัวเลยนะ ขอบคุณครับ
ข้างบนข้างบนคนผมด้านบนอ่ะ
ไม่ขึ้นมาจริงเหรอ ดีๆลูกแล้วก็หยิบไป ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
พวงเมื่อกี้นะ
ฮะ บ้านอยู่แถวนี้เหรอครับ ฮะอยู่แถวปทุม อะไรนะติดกับตาดแล้วครับปทุมติดกับตาดเลยเอ๊ะที่ไหนแล้วเนี่ย ไม่รู้ว่ามีบ้านแถวตราดด้วย มาต่อเลยฮะ พันเป็นงูเลยอ่ะทำไง กล้องไหนกล้องไหน
เอากล้องนี้
อ๋อว่าว่าแมงปอบ้านนี้ตัวใหญ่จัง โดนนะ
โดนโดนใช้โดนถ่ายนะคะ
อะไรนะ ตีล่วงตีล่วงเลยแม่ถ้าพันจะแพงเอาเรื่อง
การใส่ชุดเสียงขอบคุณค่ะ
ไม่อยากรับงานฟรี
ใครใครมอบอะไรนะแม่แจ้งหน้าไลฟ์ได้เลยนะคะถ้าแม่แจ้งหน้าไลฟ์นะคะทัก
จะแพงตกเอาแพง อะไรนะ
inbox มาได้เลยนะคะ
พรุ่งนี้มาอีกได้ไหม มาแล้วถ้ายังไม่อิ่มเลยโทรทานข้าวก่อนได้นะ นะฮะอ่ะต่อเลยจ้ะ ขอบคุณนะครับปากหวานนะ หน้าประตู
พี่หนุ่งหนิงพี่หนุ่งหนิง พี่หนุ่งหนิง ขอบคุณมาลัยออนไลน์ด้วยนะคะ
ได้ไหมแล้ว
แม่อรนิดสองร้อยนะคะขอบคุณ
จะทำยังไงดีนะ ให้เธอตอบรับ จะทำยังไงดีนะ จะให้เธอรู้ว่าฉันชอบจะทำยังไงให้รู้
ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนนะคะ
ในโดยไม่ต้องตอบ ว่ารักว่าชอบสมัครรักไม่ใช่จะทำยังไง จะทำยังไงกันดี ให้มีเพียงฉันและเธอจะทำยังไงดีนะ จะให้เธอเข้ามาใกล้ๆจะทำยังไงดีนะ จ้องตาแล้วทราบความใน จะทำยังไงยังไง ให้เธอเข้าใจฉันเลย และสองตาก็แล้วและยิ้มให้ก็แล้วไม่เห็นมีวี่แววรักเธอ อันหน้าตาก็เห็นและหุ่นทรงก็เห็น ไม่เห็นเธอตื่นเต้นและเห็นแต่เธอ ทำทีลูกเธอถึงเธอยังเธอโอ้ยน่ารัก จะทำยังไงดีนะ ให้เธอตอบรับฉันมา จะทำยังไงดีนะ จะให้เธอร่วมชายคา จนนาทีสุดท้ายยอมไม่ยอมให้สัญญา ตะโกนต้องร้องผ่านจนลั่นตาอยากแต่งงานกับเธอ
สาวบางกะปินะคะพวงบางกะปิขึ้นแล้วนะคะ
อาจองตาก็แล้วและยิ้มให้ก็แล้วไม่เห็นมีวี่แววรักเธอ หน้าตาก็เห็น และหุ่นทรงก็เห็น ไม่เห็นไม่ตื่นเต้นและเห็นแต่ เธอ ลูกเธอฉันเธอยังเธอ โอ้ยน่ารัก จะทำยังไงดีนะ ให้เธอตอบรับฉันมา จะทำยังไงดีนะ จะให้เธอร่วมชายคา จนนาทีสุดท้ายยอมไม่ยอมให้สัญญา ตะโกนต้องร้องผ่านจนลั่นตาอยากแต่งงานกับเธอ อยากแต่งงานกับเธอ อยากแต่งงานกับเธอ
เอาหัวใจไปยัง
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ฮะได้ทำงาน เมื่อกี้ โหครับถ้าทำท่าโหนะแล้วมันจะ
ยืนตรงๆเนี่ยแหละ
โอ้ ท่าแปลกๆเนี่ยเหรอ พี่นัทบูโอเคโอเค อ่ะได้เลย ตรงไหนดีฮะเอาตรงไหนได้ที่ไม่ใช่นี้นะ
แม่ให้แม่เขาออกมาก่อนแม่ออกมาก่อน
นะ
วันนี้เจ้าของหัวใจเขามาติดเองนะคะ
ขอดื่มน้ำสักหน่อยนะเดี๋ยว
หันหน้ามาจ้า โอเค
โอเคครับ
หายป่วยแล้วนะ
สวัสดีครับคุณแม่
หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส
จ้ะ ได้เรียนไหมครับ ทำผมน้องเปล่า
หาเพื่อนหาเพื่อน
ลองเลยนะ
สายไปกับน้าปาปะเนี่ย
ผมสวยเลยนะทำมา
ไปกับน้าปาปะเนี่ย ไปกินข้าวต่อ ไปกินข้าวต่อด้วยกันป่ะ
ฮะ คิมเบอร์รี่
ไปกินข้าวต่อด้วยกันป่ะ
ใช่คิมเบอร์เลอร์
แล้ววันนี้ใครรับลูกอ่ะ
คิมเบอร์เลอร์คู่กับหมากภู
ร้านอยู่แถวกระทุ่มแบนด้วยกัน
ไปเจอกันที่สนามบิน
คุยกับยายปาไปด้วยกัน
เดินจูงมือเลย ทำไมล่ะจับมือตอนแรกจับมือแล้วเขาไม่ปล่อย
สงสารมงกุฎขึ้นได้เลยค่ะเดี๋ยวมงกุฎแม่แววนะคะขอทางแม่ออกหน่อยนะคะขอทางแม่ออกหน่อยนะคะ
ไม่จูงยาวเลย เป็นบุพเพครับเป็นบุพเพเลยคุณนะ
เดี๋ยวแม่อังจะเป็นผู้มอบให้นะคะมงกุฎนะคะแล้วก็กุหลาบพี่หนุ่งหนิงนะคะ
ฮะ บุพเพเลยนะ บุพเพสันนิบาต
ผีเสื้อ
บอกผมแค่นั้นเลยนะ
ผีเสื้อพี่แอมนะคะแล้วก็แหวนแม่นุชนะคะแม่อังจะเป็นผู้มอบให้นะคะ
นะ เอฟซีใหม่ขอบคุณมากครับคุณแม่ครับ นะ ขอบคุณครับ จ้า
ไม่เป็นไรทับได้เดี๋ยวหักก็ซื้อใหม่
เอฟซีใหม่ หน้าใหม่ ทำหน้ามาใหม่ใช่ไหม ขอบคุณครับขอบคุณครับไม่ค่อยกันนะไม่ค่อยกันนะแม่อย่าเบียดกันนะ
แต่แป้งตลับแม่โบใช้ดีมากนะคะเนี่ยหน้าเนียนกริบทาตั้งแต่
นะได้ครับเอฟซี ใหม่ให้มงกุฎนะสักครู่นะ
แปดโมงเช้าเนี่ยยังอยู่เนี่ย
เอา วันนี้ไม่ทำมาหากินแล้วตามเลยอันอย่างเดียวถือว่าเป็นสิ่งที่ดีครับ
<laughs> โบแป้งแม่โบอย่างเดียว
ขอบคุณครับคุณแม่ครับ
ใช่ใช่แบบเดียว
ฮะ
แล้วและแอดมินเขาโทรหาหนูเรื่อยเลยนะว่าพี่อะไรหมดหรือยังบอกโอ้ยพี่ไม่ได้เป็นคนซื้อเองเลย
แม่เลี้ยงเอง ใครใครบอกอ่ะ อ๋อแม่บอกเองนะ ขอบคุณครับปลากระพงเหรอแม่ สมุนไพร
ได้ยังไม่หมดยังไม่หมดเพิ่งเปิดตลับใหม่
ขอบคุณครับแถมตังด้วยโอ้โห ใจป่าจริงเลย ขอบคุณมากครับ มงลงไหมมงลงแล้ว
<laughs> อ่าแม่อังมอบนะคะแม่อังมอบให้นะคะขอบคุณแม่แววนะคะขอบคุณพี่แอมนะคะขอบคุณพี่หนุ่งหนิงนะคะแล้วก็แม่นุชด้วยนะคะแม่อังเป็นผู้มอบให้ทั้งสี่ท่านนะคะ
เราสั่งเราสั่งเราสั่ง เราสั่งด้วยด้วยนะเราสั่งเป็นน้ำตาลตก ขอบคุณครับ ฮะ เอฟ ซี ใหม่ ใหม่เป็นบางเดือนนะไม่จะมาโดนเข็มเปล่า
ใหม่เป็นบางเดือน นี่
ขอให้มาไม่มา นะ
กล้องยังไม่ได้จับกล้องยังไม่ได้จับ
ขึ้นมาขึ้นมา เดี๋ยวตกเดี๋ยวตกคอเข่าไม่ดีนะไม่ต้องมา
กล้องนู้นดีกว่า เขาหันเขาหันไปกล้องนู้นแล้ว อุ้ย
ทักทายคนดูหน่อย ลงได้เลยครับ กำไรนี่ได้ใหม่ด้วยเลยนะ
กำลังจะบอก
เงินหายเรื่อยเลยป๋า
ของแท้ป่ะแม่ บอกป๋าเงินไหนบอกของแท้ป่ะแม่
จากเพชรบุรีแน่นอน จากเพชรบุรีเลย ตังหล่นตังหล่น ดื่มน้ำด้วยไม่ดื่มน้ำกัน
อะไรนะ ไม่เล็กไงไม่เล็กออกไม่ได้ไงกระโดดมา กระโดดข้ามมาเร็ว
ชื่นใจ มาต่อเลยจ้ะ
มาย่าหมูนะ
ได้ไหน อ๋อ ไปของหายใจหายใจเข้าไปเมื่อกี้นะ
ต่อมาแล้ว แม่มานิดสามร้อยขอบคุณค่ะแม่มานิดจดไปแล้วจ้า อะไรอ่ะ ขอบคุณดาวร้อยดวงนะคะยาหมูเหรอ ยาหมูขยับยาหมู ขยับมางี้ยาหมูขยับมางี้ ยาหมูยาหมูยาหมูให้ขยับมางี้ขยับมางี้
หนักเบาก็ช่วยน้องเยาคุ้มค่า มาอยู่ด้วย นี่เนี่ยคุณแม่แม่ค้าแม่ค้าเต้นแล้วแม่ค้าเต้นแล้ว
แม่คุณอยู่นั่น
ให้อะไรอ่ะ ขอบคุณครับ